เมนูก็จะอลังการทั้งนั้น สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับมาตรฐานเลยให้อาหารทำใหม่ทำสดกันทุกวันพี่น้อง ฝากด้วยฝากด้วย โอป้าสิบวันไม่รู้มาหรือยังพี่น้องอุดหนุนกันเลยนะครับสินค้ากำลังฮิตเลยตอนนี้ ฝากพี่น้องเรา กำลังฮิตกันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเนื้อชีสนี่เหนียวหนึบมีหลากหลายสีนะครับโอ้ เป็น ขนมก้อนกลมๆนะครับเหมือนฮอทดอกเหมือน corn dog แต่ว่าเป็นแบบกลม ไส้นี่ก็เหนียวหนึบนะครับจากเกาหลีนะครับพี่น้องลองทานได้เลย คนสดก็ยังไม่เคยทานสักทีเห็นแต่เขาฮิตกันจังเลยฝากด้วยฝากด้วยอร่อยแน่นอนพี่น้องฝากด้วยนะ ไม่จะเป็นนี่เลยชาบูเสียบไม้สิบบาทนะครับ เนื้อโคขุนย่าง สิบบาทนะครับสเต็กโคขุน ราดหน้าหมูหมัก กระเพาะปลายอดมะพร้าวโอ้ยพี่น้องโอ้โหสิ่งที่หาทานยาก เป็น signature ที่ สูตรพิเศษของทางร้านนะครับที่นำมาเสนอให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดได้ทานกัน ฝากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดกันเยอะๆนะครับ มานะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับซอยที่สอง ฝั่งทางหน้าตรงกับของไทยเลยของ อาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายเริ่มต้นมาจากขนมจีนนะครับของขนมจีนน้ำยาปากใต้จากปากใต้เลยทีเดียวนะครับนำมาผักสดๆพี่น้องทานกันแบบจุใจนะเพื่อเพื่อสุขภาพความอร่อยนี่ก็เป็นหนึ่งนะครับ น้ำยานี่เข้มข้นมากเลยมีหลากหลายน้ำยาให้เลือกไม่ว่าจะเป็น กะทิแกงปลาแกงไตปลาน้ำยาไก่ พี่น้องโอ้โหสูตรเด็ดจากทางร้านพี่น้องนั่งทานได้นะครับ มีโต๊ะไว้สำหรับพี่น้องนั่งทานเลยมีผักตั้งอยู่หน้า มีมีผักตั้งอยู่ด้านหน้าเลยพี่น้องโอ้โหนั่งทานไปหยิบผักใส่ทานไปเลยนะครับ จุใจแน่นอนอิ่มแน่นอนครับพี่น้องฝากด้วย ถ้า ท่านที่ชอบทานขนมจีนน้ำยาปากใต้เชิญได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องหรือจะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับไส้กรอกหมูวุ้นเส้นโดยแสงทองเพชรขายปลีกและส่งหรือจะเป็นหมูสับรสจากพิษณุโลกนะครับ อยู่ติดติดกับร้านแม่สมพร ของฝากจากเชียงใหม่นะครับแคบหมูไร้มันนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าเลือกทานอย่างฉลาดต้องสะอาดและปลอดภัยนะครับร้านแคบหมูแม่สมพรของฝากจากเชียงใหม่นี่ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี เรียบร้อยพี่น้องสบายใจได้เลยนะของทานของอร่อยและสะอาดมาตรฐานนะครับฝากไปด้วยสำหรับร้านแคบหมูแม่สมพรอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านขนมจีนนะครับพี่น้องมาทานได้เลยหรือจะเป็นกะละแมขาตั้ง ก็มีมานำเสนอให้พี่น้องเราได้ซื้อทานกัน
อยากกินผักอยากกินไก่โล
โอ้ ป้ายนะครับมีป้ายกำหนดชื่อก็จะเป็นเกียรติแกงไก่แซ่บพริก ขนมหม้อแกงจากเพชรบุรีนะครับอย่าลืมของร้านน้ำอ้อยไก่แซ่บนี่ก็เป็น ขนมหม้อแกงขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีนะครับรสชาติก็ไม่เป็นของรองใครเรื่องขนมหม้อแกงคุณภาพ